สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ TC TSAM Podcast ที่จะพาทุกคนมารับฟังเรื่องราวการแชร์ประสบการณ์และเกร็ดความรู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับประเทศมาเลเซียกับดิฉัน อาฟาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็น episode ที่ ห้า พูดคุยประสบการณ์กับบังชีฮาบ อดีตนักศึกษาไทยเรียนมาเลเซีย สู่เส้นทางการเป็นยูทูบเบอร์นะคะ ซึ่งวันนี้อาฟามีแขกรับเชิญพิเศษจะเข้ามาพูดคุยเพื่อแชร์ประสบการณ์ให้กับทุกคน ยินดีต้อนรับคุณชีฮาบ พะอีบีหลังค่ะ ขออนุญาตเย้
เย้ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับโอ้รู้รู้สึกยินดีมากเลยเนี่ยได้มา ที แซม ที ซี Podcast เนี่ย
เดี๋ยวรบกวนบางแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนิดนึงว่าชื่อเสียงเรียงนามมายังไง เกิดและโตที่ไหน เคยเรียนที่ไหนบ้าง ปัจจุบันทำอะไรอยู่ค่ะ
โอ้โห ได้ครับ บางก็เป็นคนโนเนมคนนึงแล้วแหละเนาะ <laughs> ก็บางก็ชื่อชีฮาบนะครับ ก็เอ่อดั้งเดิมเป็นคนสตูลนะครับ ก็อยู่สตูลตั้งแต่เด็กแหละ แต่ว่าไปโตที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ ก็ไปโตตั้งแต่ช่วงสมัยมัธยมแหละ
อืม
ไปเรียนมัธยมที่นู่นนะครับ ก็หลังจากนั้นก็หลังจากจบมัธยมก็ไปเรียนต่อที่มาเลเซียนะครับ ซึ่งเป็นมหาลัยที่ผมรักมากที่สุด นั่นก็คือมหาลัย ยู ยู เอ็ม นะครับ University Utara Malaysia นะครับ ก็อยู่นั่นก็ประมาณ สามปีครึ่งนะครับ ก็ได้คุกคีกับน้องๆ ทีมงาน ทีแซม ทุกหลายคนนะครับ ก็หลังจากนั้นเรียนจบก็ไปเรียนต่อโทที่ประเทศจีนนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังเรียนอยู่แต่ว่าเรียนออนไลน์ครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับน้อง
คร่าวๆนะคะ โอเค ทีนี้เราจะมาต่อชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยที่มาเลเซียที่บางชีฮาบได้เกริ่นไว้เมื่อกี้ว่าบางชีฮาบเรียนที่ ยู ยู เอ็ม ใช่ไหมคะแต่ทีนี้เรียนคณะอะไรและเรียนสาขาอะไรคะ
ใช่ครับ อ๋อ ก็ตอนที่ผมเข้าไปเรียน ยู ยู เอ็ม นะครับ ผมได้ตัดสินใจแล้วก็ชอบด้วยแหละ คณะนี้เป็นคณะ International Affairs Management นะครับ ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนั่นแหละครับ ก็เป็นคณะหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็ไม่ผิดหวังที่เลือกคณะนี้ก็เป็นคนที่ชอบอะไรเกี่ยวกับด้านนี้ด้วย politics นะครับ ก็เป็นคณะที่เรียนหนึ่งที่เลือกคณะนี้ก็คือเป็นคณะที่ชอบด้วย แล้วก็สองคือเป็นคณะที่ใช้ระยะเวลาแค่สามปีครึ่งในการเรียนจบนะ ก็โอเคครับ โดยรวมก็เป็นคณะที่ชอบแล้วก็รักมากที่สุด
<laughs> ถ้าให้รีวิวสาขาวิชาที่ศึกษาเนี่ยค่ะ ถ้าอยากจะให้แนะนำน้องๆเนี่ย ปกติแล้ววิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนี้นะคะ เหมาะกับน้องๆที่สนใจด้าน politics แล้วถ้าสมมุติน้องๆที่สนใจด้านอย่างอื่นสามารถเรียนคณะนี้ได้ไหมคะบัง
อ๋อ บางว่านะเป็นไอ้คณะเนี้ยมันมันมันเหมาะกับทุกคนนั่นแหละเพราะว่าคณะนี้โดยรวมเท่าที่บางไปเรียนนะก็คือมันเป็นคณะที่ พูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันอยู่ตลอดเวลามันเป็นคณะที่ไม่ได้ตามหนังสือมากก็คือเป็นการ discussion มากกว่าก็คือแบบ
อืม
เข้าเรียนปุ๊บอาจารย์ก็จะ สอนตำรานะแบบ theory theory ต่างๆแต่ว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ยในในในคลาสเนี่ยอาจารย์จะชวนคุยมากกว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ uniqueness ของคณะนี้อีกอีกอีกหนึ่งจุดนะว่าเราสามารถที่จะ free talk ในห้องได้เลยใครที่ชอบแบบว่าอยากจะแชร์ไอเดียนู่นไอเดียนี่ ความคิดเห็นคอมเมนต์เกี่ยวกับ issue นี่ issue เนี่ยก็คือได้หมดเลย open free floor หมดเลย
ไอซี่ไอซี่บ้างคะแล้วทำไมตอนนั้นถึงตัดสินใจเรียนต่อปอตรีที่มาเลเซียค่ะ
อืม ก็คือช่วงที่บางเรียนจบมัธยมที่ประเทศซาอุเนี่ยบางก็เลยแบบบางช่วงนั้นก็คือกำลังหามหาลัยอยู่แหละ
อืม
ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนด้วยแหละก็คือสมัครไว้หลายที่มากแต่บังเอิญว่าช่วงนั้นน่ะมันจะมีเทศกาลการศึกษาเขาเรียกอะไร education fair ประมาณนั้นก็คือเขาจะเชิญมหาลัยทั่วโลกมาจัดบูธอยู่ที่ซาอุ บังก็เลยไปเดินเล่นเดินไม่ใช่ไปเดินเล่นไปไปเดินดูนะก็ไปเอะใจกับบูธของประเทศมาเลเซียซึ่งมีมหาลัยเยอะมากซึ่งเราก็รู้แล้วแหละว่าเออมันมีมหาลัยที่โด่งดังของมาเลเซียเพราะว่าเราก็อยู่แถวแถวบ้านเราก็รู้จักมาเลเซียเนาะเราก็
ไอ
ก็เดินไปเดินมาก็เห็นมหาลัยหนึ่งชื่อว่า ยู ยู เอ็ม นะมันก็เลยแบบเฮ้ยมหาลัยนี้น่าสนใจหนึ่งคืออยู่ใกล้กับบ้านด้วยสองคือเฮ้ยมันอยู่มันอยู่ใกล้ๆกับด่านนอกมันน่าจะกลับบ้านได้แบบสะดวกสบายแน่เลยก็คือ
อืม
ไม่อยากไปไหนไกลด้วยก็คือเอ้ยลองสมัครดูสมัคร ปุ๊บ แจ็คพอตคือคนที่รับสมัครเป็นเป็น supervisor หรือว่าเป็น director ของ นักศึกษาต่างชาติอ่ะเขาบอกว่าถ้า you สมัครตอนนี้คือ you จะ เอ่อ directly accepted คือเป็นนักศึกษาของมหาลัยได้เลยเพราะว่ามันเป็นแบบ เป็น benefit ของการมาเปิดแคมป์อะไรเงี้ยเขาก็ดูแต่ว่าเขาก็ดูเกรดเราด้วยแหละ คือ certificate ต่างๆแต่ว่าก็โชคดีไปทำดีแล้วก็คือได้
I see.
accept directly ก็คือได้มาเรียนอยู่ที่มหาลัย ยู ยู เอ็ม นี่แหละครับ นั่น คือ journey
Right, it's your fate ใช่ไหมคะก็คือเหมือนแบบถูกกำหนดไว้ที่นั่นอยู่แล้วมันเหมือนอะไรทุกอย่างมันก็เลยง่ายได้ไปหมดเลยก็
ใช่ อืม ใช่ง่ายมาก
<laughs> แสดงว่าตอนที่วังตัดสินใจไปเรียนที่นั่นก็คือเพียงเพราะว่ามันใกล้บ้านใช่ไหมคะ
มันใกล้บ้านแล้วมันใกล้บ้านหนึ่งสองคือมันอยู่ในประเทศมาเลเซียสามคือเหมือนประมาณว่าเรามีbackground เกี่ยวกับมหาลัยนี้อยู่แล้วอันหนึ่งก็เลยแบบโอเคตัดสินใจสมัครที่นี่แล้วก็มันมีคณะที่บางบอกนั่นแหละคือ
อืม
International Affair ก็คือเราชอบด้วยแล้วก็คือโอเคสมัครเลย ไปโลด
ไปเลย
ก็อัลฮัมดุลิลละห์ได้ครับ
แล้วสมัยตอนที่เรียนอยู่มหาลัยที่ ยู ยู เอ็ม อะค่ะ มี culture shock อะไรบ้างไหมคะ จากที่บางพูดก็คือบางอยู่ บางอยู่เมกะใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้อยู่ดีก็มาฝั่ง
ใช่ครับ
ตะวันออกเฉียงใต้ มี culture shock กันบ้างไหมคะ
ตอนไปใหม่ๆก็ปรับตัวนิดนึงแต่ว่าโดยพื้นฐานของบังแล้วเนี่ยครอบครัวบังอ่ะเป็นคนสตูลเนาะมันก็ คือคืออยู่ใกล้กับประเทศมาเลเซียอยู่แล้วแล้วก็วัฒนธรรมของเราเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับคนมาเลอยู่แล้วอย่างเช่นแถวบ้านบังนี่คือพุทธมาลายูนะกำปงของบังเนี่ยที่ฉลุงจังหวัดสตูลเนี่ยซึ่งมันใกล้อยู่ใกล้กับด่านวังประจันของประเทศมาเลเซียด้วยมันก็เลยได้วัฒนธรรมซึมซับมาก็คือก็ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่นะโดยโดยรวมแล้วเอาโดยรวมเลยแล้วกันไม่มีไม่ค่อยจะมี culture shock เพราะว่าเราก็ พูดหนึ่งคือพูดภาษาเดียวกันอยู่แล้วคือ
อืม
จะบอกว่าคนสตูลเนี่ยก็จะพูดมาลายูสำเนียงกระดอซึ่งสำเนียงกระดอเนี่ยก็คือมัน
อืม
มันคือสำเนียงเดียวกันที่ คนที่อยู่ในมหาลัย ยู เอ็ม หรือว่าคนละแวกนั้นพูดอยู่แล้วมันก็เลยไม่ต้อง adapt มาก
อ๋อ
ประมาณนี้
that's benefit
ใช่ใช่
เออ แล้วมีประสบการณ์ที่แบบอยู่ประทับใจมากๆไหมคะ ตอนที่สมัยเรียนอยู่ที่ ยู ยู เอ็ม ค่ะ ที่แบบไม่ลืมแน่นอนประสบการณ์นี้
ความรู้สึกที่เราจำได้ก็คือมันมีหลายเคสมากที่เราประทับใจเอ่อเขาเรียกกันนะชาวบ้านที่อยู่ละแวกมหาลัยเนี่ยคือเขา nice มากเลยนะ คือ
อืม
คือเขาเขาไม่ได้มองว่าเอ่อ foreigner อย่างเช่นพวกนักศึกษาต่างชาติเป็นคนนอกพื้นที่นะคือเขาบอกว่าเขาก็เอ่อนักศึกษาเหล่านี้ก็คือเหมือนเสมือนชาวบ้านคือเสมือนเอ่อคนบ้านเดียวกันของเขานั่นแหละคือเขาไม่ได้แบ่งแบบมี barrier มากเอาเป็นเอาเป็นว่าง่ายๆอ่ะคุยอะไรก็ได้กับคนนะคือมันไม่มีแบบ กำแพงกั้นนะครับอืม
Oh good เดี๋ยวต่อไปเราจะ move on สู่ไฮไลท์ของ อี พี นี้ก็คือจากอดีตนักศึกษาไทยในมาเลเซียใช่ไหมคะ
ครับ
สู่เส้นทางการเป็นยูทูบเบอร์อ่า
อ๋อ
<laughs> ทีนี้น้องๆฟ้าเชื่อเหลือเกินว่าน้องๆที่มาฟังคลิปนี้เนี่ยเขาก็อยากรู้ว่าอะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่บังชีฮาบเนี่ยค่ะตัดสินใจเปิดช่อง YouTube ค่ะ
ช่วงนั้นก็คืออยู่ประเทศจีนแล้วแบบเออไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ย แล้วก็เราเป็นคนหนึ่งที่ชอบถ่ายรูปด้วยแล้วก็ชอบวิดีโอเก็บ เก็บ พวกรูปพวกวิดีโอไว้ในโทรศัพท์ก็จังหวะนั้นก็คือไม่รู้คิดอะไรนะอยู่ๆก็อยากจะ ถ่ายขึ้นมาเพื่อที่จะว่า ในอนาคตเนี่ยเราจะสามารถที่จะย้อนกลับมาดูได้ทีเนี้ยมันพอเหมาะพอเจาะว่าช่วงนั้นน่ะ มีแบบรุ่นพี่ของบังนะเป็นยูทูบเบอร์กัน
อืม
เออรู้จักเป็นยูทูบเบอร์กันก็เลยเฮ้ยเขาก็ทำยูทูบเบอร์นี่ก่อนแล้วก็ก็เลยโทรไปปรึกษาเขาว่าเอ้ยก็คุยกับเขาแหละว่าเอ้ยอยากจะทำด้วยเนี่ยอยากจะเก็บไว้ไว้ไว้เป็นดูแบบเป็น private album เนี่ยมันมีข้อแนะนำตรงไหนอะไรบ้างไหมเขาก็บอกว่าเอ้ยดีนะทำเพราะว่า เออเชียบว่าไปแบบหลายประเทศทำไมไม่ถ่ายเก็บไว้ทำไมไม่ถ่ายให้แชร์คนอื่น ให้เห็นด้วยเออบางก็เออจริงด้วยเว้ยงั้นก็จากการที่จะมาเก็บเป็น private album มาเป็นแบบ public ดีกว่าก็คือช่อง YouTube ครั้งแรกที่บังถ่าย YouTube เป็นคลิปแรกที่ประเทศจีนคือรีวิว การไปเรียน ก็ถ่ายไปถ่ายมาจนแบบได้ประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ นาทีมั้ง จนแบบมาตัดต่อเองเริ่มตัดต่อในมือถือก่อน ตัดต่อไปตัดต่อมา
อืม
ก็ได้ละได้มาสักคอนเทนต์หนึ่งแล้วก็คือรีวิวนั่นแหละที่รีวิวการเรียนอะนะก็ลงใน
<chuckles>
YouTube ลงใน YouTube ก็ตอนแรกๆก็ไม่มีคนดูนะตอนพอหลังๆคือ เหมือนมันไม่ค่อยมีนักเรียนจีนทำด้วยละมั้งหมายถึงนักเรียนไทยที่อยู่ในจีน
อืม
ก็เลยฟลุกมั้งคนก็เริ่มดูเลยนะเริ่มดูเริ่มมาถามเริ่มมา inbox ว่าเอออยากจะไปเรียนจีนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรออ๋อไม่อยากเพิ่งรู้ว่าแถวนั้นมีร้านอาหารฮาลาลด้วยที่จีนมีด้วยเหรออะไรเงี้ย มันก็เลยแบบเออโอ้ยคนน่าสนใจไว้ก็เลยทำไปต่อเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นคือจุดต้นๆของ Shihab Vlog
Shihab Vlog เป็นช่อง YouTube เลย
คือ ใช่เป็นช่อง YouTube
แล้วตอน บังคะแล้วตอนที่บังทำแรกๆเนี่ยบังได้เปิดเพจหรือเปล่าคะ
ยังยังตอนนั้นยังไม่เปิดเพจยังไม่รู้อะไรเลยเพราะว่าเราเรารู้จักเรามุ่งมุ่งแต่ YouTube อย่างเดียวจนเปิดเพจนี่บางว่าน่าจะผ่านมาหลายเดือนเหมือนกันนะกว่าจะมาเปิดเพจเพราะว่าเหมือนบางเคยคุยกับใครสักคนนี่แหละเขาบอกว่าเออเปิดเพจมันคือ engagement คือการเข้าถึงมันง่ายกว่า YouTube นะ YouTube ก็จะเป็น target group อีก target หนึ่งแต่
อืม
Facebook นี่คือมันจะแบบ แชร์เร็วมากแม่คือมันสามารถเข้า
แมส อืม
ได้กับทุกคนคือไปเร็วมากบางก็เลยแบบว่าเออว่ะงั้นก็เดี๋ยวมาลองเปิดเพจดูเปิดเพจปุ๊บก็
ใช่
โอเคคนก็มาไลค์มาแชร์มันก็แบบโตเร็วมากในเฟซเพจ Facebook นี่คือ ถ้ามีคนแชร์เยอะนะเพจเราก็ยิ่งโตเยอะขึ้นเรื่อยๆก็มีคนแชร์เกี่ยวกับคอนเทนต์ คอนเทนต์ประเทศจีนนะครับก็ ไป
อืม
นั่นแหละครับที่มาที่ไป
<chuckles> น่าสนใจอ่ะน่าสนใจก็อยากทราบว่าความรู้สึกแรกที่รับรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายเนี่ยมัน feeling ยังไงคะบัง
เหมือนเรารู้สึกว่าเราทำอะไรสักอย่างเพื่อเป็น ไอเดียหรือว่าแนวแนวทางให้กับคนอื่นได้รับรู้อันนี้มันก็รู้สึกดีเหมือนกันแล้วก็ feeling แบบเออไม่ cannot describe อะเอางี้ละกัน
อืมเหมือนเราก็ตั้งใจที่จะแชร์อยู่แล้วแล้วอยู่ดีๆเขา appreciate ผลงานเรามัน
ใช่ใช่นี่แหละความรู้สึกแบบนี้เลย
มันเป็น feeling ที่ดีเนาะ
มันเป็น feel ที่ดีมากคือ
<chuckles>
คือเราก็ไม่นึกว่าเอ้ยคอนเทนต์แบบไร้สาระกับคือถ่าย daily vlog ของเรามันจะมี impact ให้กับคนแบบที่อยากจะมาเรียนส่วนมากคนที่ดูคือเป็น พี่ๆน้องๆกะกะบางๆที่อยากจะมาเรียนที่ประเทศจีน
อืม
คือเขาอยากทราบว่าบรรยากาศเป็นเป็นยังไงบ้าง คือสภาพแวดล้อมเป็นยังไงบ้าง หอเป็นเป็นยังไงบ้าง ห้องเรียน การเรียนการสอนของประเทศจีนเขาเป็นยังไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ย
งั้นเขาก็เลยทราบทราบประสบการณ์
ประมาณนั้น ใช่
คร่าวๆจากช่องของ Shihab Vlog บางคะแล้วในอนาคตบางมี plan จะสร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวในมาเลเซียไหมคะ
อ๋อ มาเลเซียนี่คือเป็นอีก Final Destination ของบางในช่อง Shihab Vlog เลย เพราะว่าอะไร
อืม
เพราะว่ามาเลเซียมันเรารู้สึกผูกพันกับมาเลเซียมาก แล้วก็เรารู้สึกว่าเราพลาดที่ว่าช่วงที่เราอยู่มาเลเซียเนี่ย เราไม่ได้ถ่ายเก็บบรรยากาศช่วงนั้น สามสี่ ปีช่วงนั้นน่ะ คือเราแบบว่าเรารู้สึกพลาดมาก ก็เลยแบบฝังใจว่า เอ้ย มันต้องมีสักวันหนึ่งที่เราจะต้องกลับไปที่ประเทศมาเลเซีย แล้วก็ไปถ่ายพวกบรรยากาศมหาลัยวัฒนธรรมของคนมาเลว่าเป็นยังไงบ้าง เพื่อที่จะให้คนได้มารับรู้แชร์ให้ให้คนอื่นได้ได้ได้เห็นนะนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง
อืม
Final Destination Plan ของบาง
ฟังบางชีฮับเล่าแล้วก็คือ สงสัยฟ้าต้องทำ vlog ด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวรู้สึกเสียดายภายหลัง
เออ ทำทำ ทุกคนอ่ะสามารถทำได้เลยนะ บางอันนี้บางอยากจะอยากจะแนะนำให้น้องๆที่เรียนอยู่ที่มาเลเซีย หรือว่าอยู่ที่ไหนก็ได้ คือลองทำเก็บไว้ดูเอออีกอย่างหนึ่งคือ เวลาเราทำแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะนั่งมาดูย้อนหลังแบบ playback ได้อย่างเช่นบางบางครั้งบางก็เฮ้ยคิดถึงคืออยู่ๆก็นึกถึง moment ตรงนั้นขึ้นมาบางก็แบบไปถ่าย YouTube ว่าเราได้ถ่ายมาเฮ้ยแล้วถ่ายไว้แล้วก็มาเปิดดูมันก็สามารถที่จะอินไปกับช่วงเออรู้สึกความรู้สึกนั้นมันก็สามารถพาเราไปได้ช่วงเออว่ะช่วงนั้นเราทำนั้นทำนี้ทำนี้อยู่ตรงนั้น อืม
มันเหมือนเป็นการเก็บไดอารี่ในรูปแบบหนึ่งเป็นวิดีโอ
ประมาณนั้น ใช่ครับ อืมแนะนำ
มันดูไลฟ์กว่าเนาะดูแบบไลฟ์กว่า
ใช่ บางแนะนำพาให้ทำเลยครับ ช่อง YouTube เป็น Daily Vlog ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องแบบเป็น Official ก็ได้แบบคือเราเอาประมาณว่า step แรกแล้วกันเอาไว้ถ่ายเก็บไว้ให้เราดูแล้วกัน ส่วน step จะเพิ่ม
ไอ
follower จะเพิ่ม content จะเพิ่มการตัดต่อก็ไปอีก step หนึ่งแต่ step แรกง่ายๆเลย ถ่ายกับมือถือแล้วก็ลง YouTube เพื่อที่จะให้เราดูเป็นของตัวเองก่อน
อื ม
เดี๋ยวมันก็จะมี
น่าสนใจน่าสนใจค่ะ
ใช่มัน เดี๋ยว feel มันก็จะมาเรื่อยๆ
เดี๋ยวพอคนติดตามเยอะๆเดี๋ยวมันก็จะมี feeling แบบเฮ้ยต้องทำต่อแล้วแหละ
ใช่ใช่นี่แหละ feeling นี้เลย อย่างเช่นที่เอ่อบางเชื่อว่ายูทูบเบอร์คนอื่นก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะแบบเออตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังพอแบบอุ๊ยกระแสตอบรับดีมันก็แบบ เออ อยากจะทำไอ้นี่เพิ่มไอเดียมันมาแล้วมันพุ่ง ซึ่งบางจะบอกว่าช่องบางอ่ะมันมาพลุแตกตอนที่บางไปทำคอนเทนต์อยู่ที่ประเทศซาอุด้วยแหละ เป็นคอนเทนต์ที่ประเทศซาอุที่บางไปทำเกี่ยวกับ local ของคน local อ่ะไปตลาดอะไรเงี้ยมันก็น่าสนใจเหมือนกัน
อืม
อันนี้ก็คือเป็นอีกจุดจุดเขาเรียกว่าหักมุมของช่องยูช่อง Shihab Vlog ละกันคือจากที่คนดูน้อยๆก็มาวันนึงก็
บูม
บูมขึ้นมาทีเดียว
บูม
นั่นแหละ
ก็เชื่อนะคะว่าน้องๆหลายคนเขาก็อาจจะยังรอ vlog จากมาเลเซียจากบางชีฮับก็เป็นไปได้นะคะ
อืม
เพราะว่าจากที่เขาเขาก็น่าจะทราบว่าบางเคยมี background พื้นเพเคยเรียนที่ ยู ยู เอ็ม น้องๆที่กำลังสนใจ ยู ยู เอ็ม เขาก็น่าจะแบบรอบางชีฮับทำ
ใช่
vlog อยู่
โอ้โห ยิ่งพูดแบบนี้บางรู้สึกผิดมากเลย ทำไมช่วงนั้นยังคิดไม่ได้
<laughs>
ทำไมยังไม่ทำช่อง YouTube <laughs>
บางคะ นอกจากเป็นยูทูบเบอร์แล้วเนี่ยค่ะบางชีฮับมีทำอย่างอื่นอีกไหมคะ ปัจจุบันนี้ค่ะ
เอาเป็นว่ายูทูบเบอร์ไม่ได้เป็นงานหลัก อืม เพราะว่าตอนนี้บางก็มีงานประจำอยู่แล้ว ทำอยู่บริษัทหนึ่ง YouTube นี่ก็คือเป็น เป็น เอ่อ งานอดิเรกแล้วกันตอนนี้
อ่า ส
งานอดิเรก
ิ
พยายามผลิตคอนเทนต์ให้ทางบ้านน้องๆได้ดูอย่างต่อเนื่องครับ ก็ช่วงนี้ก็ประมาณนี้ครับ
ว้าว ค่ะก็อยากให้บังเนี่ยให้กำลังใจน้องๆที่สนใจเรียนต่อมาเลเซีย หรือกำลังสนใจที่จะศึกษาต่อที่มาเลเซีย อยากให้บังให้กำลังใจน้องๆด้วยค่ะ
อืม โอเค ก็อยากจะฝากน้องๆที่ที่ใครที่กำลังสนใจที่จะมาเรียนมาเลเซียนะครับ เอ่อ บางว่าประเทศมาเลเซียเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่มันเป็นประเทศที่น่าสนใจนะ หนึ่งก็คือมันเป็นประเทศเพื่อนบ้านเราด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ culture ของเขาก็ไม่ได้แบบแตกต่างมากนักจากประเทศเรานะ ประเทศเราก็เป็นประเทศแบบคนเอเชียนอยู่แล้ว เขาก็เอเชียนเหมือนกัน ก็นั่นก็คืออีกหนึ่ง สองก็คือการศึกษาของประเทศมาเลเซียบางมองว่าการศึกษาของเขาก็โอเคเลยนะ สามก็คือการที่เราได้ประสบการณ์กับการใช้ชีวิตอยู่ต่างต่างประเทศ อืม อันนี้ก็คือสามเหตุผลหลักๆที่อยากจะฝากว่า เอ้ย ประเทศมาเลเซียนี่คือ อยากจะแนะนำถ้ามีโอกาสนะครับ อยากจะแนะนำให้มาเรียนต่อที่มาเลมาเลเซีย แล้วก็มาลองเอ่อ discover มาเลเซียดูว่าเออมาเลเซียเขามีอะไรอีกเยอะเลยที่เรายังไม่รู้นะ ต้องมาลองใช้ชีวิตเองในมาเลเซียถึงจะรู้นะ บอกเลยว่าไม่ไม่ผิดหวัง
จริง
ไม่ผิดหวัง ถามฟ้าแล้วกันฟ้าผิดหวังไหม
ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่อยู่เห็นไหม
แต่เรื่องการกินก็อาจจะต้อง
ถาม อืม
ทำใจหน่อย
ทำใจหน่อยแต่ overall ก็คือไม่ผิดหวัง
<laughs> ทำ
บางคนบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยประเทศมาเลเซียเออบางคนมี
ใช่ใช่
plan ที่จะไปเรียนต่างประเทศแต่ว่ามองข้ามมาเลเซียเนื่องด้วยว่ามาเลเซียเป็นประเทศอยู่ใกล้บ้านมันอยู่ตรงนี้เองแต่ว่าโดยโดยโดยหลักความเป็นจริงแล้วบางมองว่าประเทศมาเลเซียมันก็เหมือนประเทศต่างประเทศอีกประเทศหนึ่งนะ
อืม
ถึงถึงแม้ว่ามันจะอยู่ใกล้ใกล้กับบ้านเราแต่ว่าเวลาเราไปใช้ชีวิตในประเทศมาเลเซียแล้วมันเหมือนเรา
จริง
คือเหมือนเราต้องเอาตัวรอดคือเหมือนมันให้ประสบการณ์เหมือนเราอยู่ต่างประเทศเหมือนประเทศอื่นๆนั่นแหละ
ใช่ค่ะเพราะว่ายังไงแล้วมาเลเซียก็ไม่ใช่บ้านเราใช่ไหมคะ
อืม ใช่เออใช่คำนี้แหละ
ดังนั้น skill แบบ survival skill ก็คือต้องต้องมี
ใช่ครับ
ด้วยบางชีฮาบด้วยเขาก็บางก็มีโอกาสได้ไปหลายที่มากๆในประเทศในในโลกนี้บางก็แบบมีความ
อืม
adaptable ที่สูงมากๆดังนั้นน้องๆที่มาฟัง อี พี podcast ครั้งนี้ก็น่าจะได้บางอย่างจากบางชีฮาบในวันนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะจบการ อี พี podcast ครั้งนี้เนี่ยฝ้าอยากให้บางเนี่ยฝากผลงานของบางด้วยฝากช่องฝากเพจให้กับน้องๆได้ไปติดตามต่อค่ะ
อ๋อ ขออนุญาตใช้ช่องทางนี้นะครับนะครับ <laughs> ในการ โปรโมทช่องก็ช่องบังนะครับชื่อว่าช่อง Shihab Vlog นะครับ S H I H A B แล้วก็ V L O G นะครับสามารถ search ใน Google ใน Google หรือไม่ก็ใน YouTube หรือไม่ก็ใน Facebook ได้เลยนะครับ
หน้าเพจล่ะคะ ช่องเพจ
หน้าเพจก็ชื่อเดียวกันเหมือนกันนะครับชื่อว่า Shihab Vlog นะครับก็สามารถ search เข้าไปได้เลยนะครับสามารถที่จะไปกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปไหนที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันอยากจะให้คนอื่นได้เห็นต่อๆกันอยากจะแชร์ให้คนอื่นที่จะอยากให้เห็นก็สามารถแชร์ได้เลยนะครับเพราะว่าผมตั้ง Public หมดเลยนะครับ
ว้าว เย้
เออ
สำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังฟัง อี พี Podcast นี้ก็สามารถไปติดตามบังชีฮาบได้ทั้งเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ตามที่บังชีฮาบได้บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ
ครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อาฟ้าก็ต้องขอบคุณบังชีฮาบที่มาแชร์ประสบการณ์สมัยยังเป็นนักศึกษาไทยในมาเลเซียสู่การเป็นยูทูบเบอร์นะคะ ฟาเชื่อเหลือเกินว่าเรื่องราวของบังชีฮาบเนี่ยนะคะ
อือ้หือ
จะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ และพี่ๆที่กำลังศึกษาในมาเลเซียณขณะนี้ เผื่อว่าบางคนเขาอยากจะทำบล็อกขึ้นมาเดี๋ยวดู อี พี Podcast นี้เสร็จปุ๊บก็คือเปิดช่อง YouTube เลย
ใช่
ค่ะ ก็สำหรับ TC TSAM Podcast ในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สำหรับ อี พี หน้าจะเป็นใครนั้นก็ฝากผู้ฟังทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ สั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง เป็นกำลังใจให้กับช่องพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ
ครับ
วะบะเราะกาตุฮ์
ครับสวัสดีครับ